โอเค อันนี้กดอัดแล้ว เดี๋ยวพี่เนี่ยต้องการที่จะไปทำ map ใน Looker นะ ตอนเนี้ย latitude กับ longitude ของเราอ่ะ มันอยู่แยกช่องกันอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะต้องการ ถ้าเราจะต้องการทำ map เนี่ย latitude กับ longitude ต้องอยู่ในช่องเดียวกัน เดี๋ยวพี่จะรวมสอนรวมช่องก่อนนะ ตอนนี้เราเพิ่มช่องมาอีกช่องหนึ่งทางฝั่งขวา โอเค เราจะเอาช่อง E กับช่อง F มารวมกันนะคะ แล้วก็จะใส่สูตรเป็น เราต้องใส่เท่ากับก่อน แล้วก็เอาช่อง E ตรงนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย and แล้วก็ใส่ double quote นะคะ ที่เป็นฟันหนู ใส่คอมมาตรงกลาง แล้วก็ใส่ and อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเป็นช่อง F นะคะ จากนั้นมันก็จะถามว่าเราจะใช้สูตรนี้ของทั้งคอลัมน์นี้เลยหรือเปล่า แล้วก็กดโอเค ตัวนี้ ตอนนี้เราก็ได้ latitude กับ longitude มาอยู่ในช่องเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่สีไว้ว่าช่องนี้เป็นช่องที่เราเพิ่มขึ้นมา จากนั้นเดี๋ยวเราเปิด Looker นะคะ พิมพ์ Looker Studio เลย จากนั้นเราเพิ่มตรงเพิ่มตรงกดบวกตรงนี้นะคะ แล้วเราเลือกเป็น Google Sheet จากนั้นเรามาเลือกชื่อ Google Sheet ของเราเมื่อกี้พี่ตั้งเป็น สอง Group Measurement อันนี้พี่ก็เลือกอันนี้นะคะ แล้วก็กด Add ได้เลย โอเค หน้า Looker จะเป็นหน้าประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ที่เราโหลดข้อมูลประเทศไทยมา ฝั่งนี้เราเห็นตรงตารางนี้ไหมคะ มันก็จะมีเป็น Thailand Citizen Sign ตรงนี้เป็นของตรัง เขาจะบอกมาเลยนะคะว่า แต่ละสถานที่เนี่ยได้ record เขาเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ นี่มีวลัยลักษณ์นะคะ วลัยลักษณ์อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ข้อมูล เดี๋ยวเราจะมาสร้างแผนที่นะคะ ไปตรงที่ add a chart ตรงนี้ด้านบนนะคะ เลื่อนลงมาตรง Google Map เราเลือกเป็น Bubble Map นะคะ จากนั้นมันจะมีช่องด้านขวานะคะ ที่ตรงชาร์ตเนี่ยให้เราเพิ่มข้อมูลเข้าไป เราจะใส่ข้อมูลเป็น latitude longitude ที่เราลากลงมาได้เลยค่ะ ตอนนี้จะเห็นว่าเราเรามีแมปแล้วใช่ไหมคะ เราต้องไปตรง latitude longitude เนี่ยค่ะ เรามาคลิกตรงนี้ก่อนนะคะ ที่ เอ บี ซี อันนี้ เลื่อนลงมานะคะ ตรง text เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น จี อี โอ ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราเลือกเป็น latitude longitude นะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าเราเนี่ยจะเห็นเป็นจุดวงกลมแล้วนะ จุดวงกลมนี้ก็คือจำนวนข้อมูลของในประเทศไทยเรานะคะที่ได้ ถ้าเราลองมากดดูตรงวลัยลักษณ์ตรงนี้ วลัยลักษณ์ของเรา นี่ วลัยลักษณ์อยู่นครศรีธรรมราชใช่ไหมคะนี่ ข้อมูลของเราก็จะอยู่ตรงในนครศรีธรรมราชตรงนี้ มันก็จะขึ้นแค่วลัยลักษณ์นะคะ เราสามารถกดเลือกตรงนี้ได้เลยว่าเราอยากดูข้อมูลตรงส่วนไหน ต่อมาถ้าเราอยากสร้างเป็น เอ่อ แผนภูมิอย่างอื่นนะคะ เราก็ต้องมาเลือก Add a chart ตรงนี้ใหม่ เลือกเป็นบาร์แผนภูมินะคะ เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าในข้อมูลของเราเนี่ยมีข้อมูลภาชนะอยู่ พี่เนี่ยอยากทราบว่า เออภาชนะที่มียุงในประเทศไทยเนี่ยเราพบภาชนะอะไรมากที่สุด พี่ก็จะมาสร้างแผนภูมิดูนะคะ ตรงฝั่งที่เลือกด้านขวามือตรงเนี้ย พี่จะเลือกเป็น เลื่อนลงมาเป็น Mosquito Habitat Mapper นะคะ ตรง ตรง water เอ่อ water source ตรงนี้ อันนี้ใช้เลือกเป็น water source type นะคะ แล้วเราก็มาใส่ตรงหาตรงคำว่า record count ค่ะ ตรงในกราฟนี้นะคะ เราสามารถดูได้เลยว่าเราเจอภาชนะอะไรเยอะที่สุด อันนี้เป็นภาชนะที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เยอะที่สุดเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ภาชนะค่ะ รองลงมาจะเป็นพวกแม่น้ำนะคะ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ภาชนะค่ะ งานสำหรับวันนี้นะคะ พี่จะให้น้องเนี่ย นำข้อมูลที่ดาวน์โหลดมาจากแอปเอามาจากเว็บ Grove นำมาสร้างเป็น Looker หน้าตาประมาณนี้นะคะ ให้เราให้เราลองนำข้อมูลที่ Grove ให้มาเนี่ยจากฝั่ง ข้อมูลชีตด้านขวามือนี้นะคะนำมาสร้างเป็นกราฟ เราอยากทราบข้อมูลอะไรจากในที่เขาให้มาเนี่ยก็มาสร้างเป็นกราฟใน Looker ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งเป็นงานค่ะ มีใครเข้าใจงานตรงนี้ไหมคะ ถ้าเข้าใจยกมือให้พี่ดูหน่อยนะ